สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูไอซ์อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะต่อกันในหน่วยของเศรษฐศาสตร์นะครับ เรื่องในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับ คือเรื่องของหน้าที่ของเงินครับผม จะเป็นอย่างไรเราไปเรียนพร้อมกันเลยดีกว่าครับ หัวข้อในวันนี้นะครับ เรื่องของหน้าที่ของเงินครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ครับ 1. นักเรียนอธิบายหน้าที่เบื้องต้นของเงินในระบบเศรษฐกิจได้ 2. นักเรียนวิเคราะห์ความสำคัญของเงินในระบบเศรษฐกิจได้ 3. นักเรียนสนใจศึกษาเรียนรู้ความสำคัญของเงินในระบบเศรษฐกิจ มาดูความหมายของเงินกันก่อนเลยนะครับ เงินคือสิ่งที่ทุกคนในสังคมยอมรับเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน โดยเป็นสิ่งที่คนในสังคมยอมรับนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นสื่อกลางนะครับ ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนนั่นเอง เงินนะครับมีทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนะครับ 1 เลยคือเหรียญกระสาบครับ 2 คือเงินธนบัตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละอันนั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไร มาดูที่เหรียญกระสาบก่อนนะครับ เหรียญกระสาบหรือเงินเหรียญนั้น ลักษณะก็คือเป็นเงินที่ทำด้วยโลหะนะครับ แล้วก็มีหน่วยที่เป็นสตางค์หรือบาทนั่นเองนะครับ อันนี้คือเหรียญของบาทไทยนะครับ ข้อดีของเหรียญกระสาบนะครับ คือ 1 มีความทนทานครับ 2 มีประโยชน์ด้านการทอนเงินครับ 3 เหมาะใช้ซื้อของที่ราคาไม่สูงมากครับ ส่วนข้อเสียของเหรียญกระสาบนะครับ 1 มีน้ำหนักมากครับ และ 2 ครับพกพาไม่สะดวกนั่นเองนะครับ มาดูประเภทที่2นะครับ คือเงินธนบัตรนั่นเองนะครับ เงินธนบัตรหรือเงินกระดาษนั้น มีลักษณะคือเป็นเงินที่ทำด้วยกระดาษพิเศษนะครับ พิมพ์โดยเฉพาะมีภาพลวดลายนะครับ และก็มีหน่วยเป็นบาทนั่นเอง มาดูข้อดีกันนะครับ ข้อดีของเงินธนบัตรนั้นคือ 1. มีน้ำหนักเบาครับ 2. พกพาสะดวก 3. เหมาะใช้ซื้อของที่มีราคาสูงครับ มาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียก็คือ 1. ขาดชำรุดง่ายครับ และ 2. มีการปลอมแปลงบ่อยนะครับ ก็คือพอมีมูลค่ามากนั้นก็จะเริ่มมีการปลอมแปลงนะครับสมัยก็จะ มีการปลอมแปลงทำให้ เราต้องเช็คนะครับ ก่อนที่เราจะ รับธนบัตรโดยเฉพาะแบงค์ธนบัตรแบงค์พันนะครับ ซึ่งมีมูลค่าสูงนะครับ คราวนี้เรามาดูหน้าที่ของเงินกันบ้างนะครับ ว่ามีบทบาทอย่างไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกันนะครับ คือ 1. มีหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนครับ 2. มีหน้าที่เป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้าครับ 3. มีหน้าที่เป็นมาตรฐานในการวัดค่าเปรียบเทียบค่า และ 4 ครับ มีหน้าที่เป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ภายหน้าครับ มาดูอันแรกเลยนะครับ หน้าที่คือหน้าที่ที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับ ผู้ขายยอมรับให้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับ ผู้ซื้อก็ยินดีที่จะชำระเงินให้เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจนั้นเจริญก้าวหน้าด้วยครับ หน้าที่ที่2นะครับเป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้าอย่างไรนะครับ มีอะไรคือ 1. สินค้าอาจเสื่อมสภาพได้ครับทำให้มูลค่าลดลง 2. เงินเป็นทรัพย์ที่มีสภาพคล่องนะครับ 3. สามารถใช้จ่ายได้ทันทีครับ และ 4. สะดวกในการลงทุนขยายกิจการนั่นเอง หน้าที่ที่3ครับเป็นมาตรฐานในการวัดค่าและเปรียบเทียบค่าเป็นอย่างไรนะครับ 1. ใช้แสดงราคาเป็นหน่วยมาตรฐานของเงินครับ 2. ช่วยในการเปรียบเทียบมูลค่าของสินค้าและบริการ 3. ส่งผลให้ซื้อขายกันได้สะดวกมากขึ้นครับ หน้าที่ที่ 4 ก็คือเป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ภายหน้านะครับ มีอะไรบ้าง 1. ในกรณีที่มีการกู้ยืมเงินนะครับ 2. ใช้ในโดยผู้ขายนั้นยินดีให้ผู้ซื้อชำระเงินได้ในภายหลังครับ 3. เมื่อครบกำหนดชำระหนี้ครับ และ 4 ครับ ผู้กู้ต้องนำเงินมาชำระให้แก่ผู้ขายพร้อมดอกเบี้ยเงินกู้ฮะ นี่ก็เป็นมาตรฐานใช้สำหรับในการชำระหนี้ภายหน้าได้นะครับ ตัวเงิน โอเคนะครับ สรุปก็คือมีทั้งหมด 4 หน้าที่ด้วยกันนะครับ หน้าที่ของเงิน คราวนี้เรามาดู คำว่าสกุลเงินบ้างครับ สกุลเงินคืออะไร สกุลเงินก็คือเงินชื่อเรียกเงินตรานะครับ ที่มีใช้ในแต่ละประเทศ สกุลเงินจะเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะครับ หรือกลุ่มประเทศนั้นๆนะครับ ก็จะมีบางประเทศนะครับที่เขารวมกลุ่มกันแล้วก็ใช้เงินสกุลเดียวกันนะครับแล้วก็ ประเทศบางประเทศก็จะใช้เงินสกุลของตัวเองนะครับคราวนี้คุณครูได้นำ สกุลเงินให้นักเรียนมาช่วยกันลองดูซินะครับลองทดสอบความรู้รอบตัวซิว่านักเรียน รู้จักชื่อสกุลเงินของประเทศต่อไปนี้ที่คุณครูนำมาฝาก10ประเทศ นะครับนักเรียนลองทดสอบดูนะครับว่านักเรียนรู้หรือทราบหรือไม่นะครับ มาดูประเทศแรกครับ ประเทศอะไรเอ่ยประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างเงินนะครับอันนี้คือแบงค์ธนบัตรแบงค์พันนะครับ ประเทศไทยใช้สกุลเงินชื่อสกุลเงินว่าอะไรครับ ให้นักเรียนทายในใจนะครับนับ3 2 1ครูเปลี่ยนนะครับเฉลย บาทครับเองสกุลเงินบาทนะครับ ต่อไปครับมาดูประเทศที่2กันบ้างครับอันนี้คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเงินสกุล อะไรครับ เฉลยครับ ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ ต่อไปประเทศที่3ครับ ประเทศสหราชอาณาจักรครับหรืออังกฤษนั่นเองนะครับ ใช้สกุลเงินอะไร เฉลย สกุลเงินปอนด์นะครับเงินปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ ต่อไปประเทศที่4ครับประเทศญี่ปุ่นครับใช้สกุลเงินอะไรเอ่ย เฉลยครับสกุลเงิน เยนนั่นเองนะครับ ต่อไปครับประเทศที่5ประเทศจีนครับ จีนใช้เงินสกุลอะไรเอ่ย เฉลยนะครับสกุลเงิน หยวนนะครับ ต่อไปครับประเทศที่6ประเทศอินเดียครับ ใช้สกุลเงินอะไรเอ่ย เฉลยครับสกุลเงินรูปีนั่นเองนะครับ ต่อไปครับประเทศที่7ประเทศลาวเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะครับใช้สกุลเงินอะไรเอ่ย เฉลยครับสกุลเงินกีบนั่นเองนะครับ ต่อไปครับข้อที่8ประเทศกัมพูชานะครับเพื่อนบ้านของเราอีกเช่นเหมือนเดิมนะครับ ใช้สกุลอะไรเอ่ยสกุลเงินเฉลยครับสกุลเงิน เรียวนั่นเองนะครับ ต่อไปครับประเทศที่9แล้วครับประเทศสิงคโปร์นะครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราอาเซียนเหมือนกันนะครับใช้สกุลเงินอะไรเอ่ย เฉลยครับสกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์นั่นเองมีคำว่าสิงคโปร์นะครับนักเรียนก็น่าจะพอเดาได้ <laughs> ต่อไปครับข้อสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับคือประเทศในทวีปยุโรปนะครับกลุ่มยุโรปนั้นใช้สกุลเงินอะไรเอ่ย เฉลยครับสกุลเงินยูโรนะครับโอเค อันนี้ครูก็นำเป็นความรู้นะครับมาฝากเป็นความรู้รอบตัวนะครับเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะครับนักเรียนก็ จะได้ทราบนะครับแล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของวันนี้นะครับเรื่องของหน้าที่ของเงินนะครับก็โอเคนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้เราไปดูใบงานกันเลยดีกว่าครับ ใบงานของเราในวันนี้นะครับ เรื่องของหน้าที่ของเงินนะครับนักเรียนเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับ คำชี้แจงครับให้นักเรียนศึกษาและสรุปเกี่ยวกับหน้าที่และสกุลเงินนะครับในแผนภาพให้ถูกต้องนะครับที่กำหนดให้ หน้าที่ของเงินครับมี4ข้ออะไรบ้างเขียนลงไปเลยนะครับ เรียนลงไปแล้วนะครับ ต่อไปตรงกลางหน่วยเงินตราที่วัดค่าของรายได้และค่าใช้จ่ายที่กำหนดขึ้นในประเทศเรียกว่าอะไรนะครับอันนี้เรียกว่าอะไรครับ เงินตราเขาเรียกว่าเงินตราในประเทศนะครับนักเรียนเขียนตามคุณครูเลยนะครับ แล้วก็หน่วยเงินตราที่ไม่ได้ใช้อยู่ในประเทศก็เรียกว่าเงินตรานอกประเทศนะครับนักเรียนเขียนตามที่คุณครูบอกเลยนะครับ โอเคครับส่วนด้านล่างครับ มารู้จักสกุลเงินต่างประเทศกันเถอะนะครับ เขาจะมีด้านซ้ายครับเป็นชื่อสกุลเงินนะครับแล้วก็ด้านขวาคือประเทศนะครับประเทศที่ตรงกันนะครับ เปโซใช้กับประเทศอะไรนะครับอันนี้ใบให้ก็คือเป็นประเทศในกลุ่มอาเซียนนั่นเองนะครับ นักเรียนลองสืบค้นข้อมูลนะครับ บางประเทศคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างในคลิปไปแล้วนะครับส่วนบางประเทศก็ยังไม่มีนะครับนักเรียนก็สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคนะครับใบงานนี้ไม่ยากนะครับอย่าลืมนักเรียนลงสีระบายสีให้เรียบร้อยนะครับมีคะแนนเพิ่มให้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ในเรื่องของหน้าที่ของเงินนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ เป็นเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับรอติดตามชมในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ครูไปแล้วครับสวัสดีครับ